สวัสดีครับ ออกจากงานประจำมาทำเกษตรนะครับ คลิปนี้จะพามาชมนะครับ คนที่ลาออกจากงานประจำนะครับ แล้วต้องระวังอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับ ปัญหาที่เราจะต้องระวังเลยนะครับ นั่นก็คือนะครับ ประสบการณ์ไม่มีทฤษฎีเยอะ ดูเขามาเขาว่า เขาว่าต้องทำแบบนั้น เขาว่าต้องทำแบบนี้ กรณีนะครับ ยกตัวอย่างให้เบิ่งนะครับ คือการขุดคลอง ถ้าเขาเบิ่งเนี่ย เขาก็จะบอกว่าขุดคลองเลี้ยงปลานี่ ควรจะลึกประมาณ ห้าสิบ ถึงเมตรห้าสิบนะครับ บ่ควรเกินนี่ เพราะว่าปลามันจะบ่ใหญ่ แล้วก็เวลาเขาเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหยังมันเปลี่ยนยากนะครับ แต่นะครับสังเกตนะครับ ทุกพื้นที่เนี่ยมันบ่ได้คือกันนะครับ บ่แม่นว่าเขาว่ามาแบบนั้นแล้วเฮ็ดแบบเขามันจะไปได้นะครับ ต้องเบิ่งพื้นที่เจ้าของนำนะครับ บ่แม่นว่าเขาว่าจั่งใดก็ว่านำเขานะครับ ส่วนมากเนี่ย ถ้าเราบ่มีประสบการณ์นะครับ แล้วเราอยากจะเฮ็ดนะครับ เราจะลงทุนหลายนะครับ ถ้าเราเชื่อมั่นในเจ้าของจนเกินไปนะครับ เพราะว่าเวลาเราเฮ็ดหยังเนี่ย ถ้าเรามีความเชื่อนะครับ ว่าเราเฮ็ดได้นะครับ เราจะเริ่มจากเฮ็ดหลายนะครับ ไปหา เราจะมองหากำไรนะครับ เราจะบ่มองหาความจริงว่าก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่เขาหวังไว้นะครับ มันต้องผ่านอย่างแน่นะครับ ดังนั้นผู้ใดที่ลาออกจากงานประจำนะครับ แล้วก็มาเฮ็ดเกษตรเนี่ย ต้องระวังเรื่องนี้ให้ดีนะครับ ทุกคนเนี่ยมักจะคิดคือกันนะครับว่า เขาเฮ็ดได้ เขาก็เฮ็ดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ขุดคลองเลี้ยงปลานะครับ เป็นพื้นที่ของที่ตรงข้ามผมนะครับ เพราะอย่างที่ครับ เพราะว่าเขาเห็นว่าผมทำได้นะครับ นี่นะครับ คลองผมนะครับ อยู่ตรงข้ามกัน ห่างกันเพียง ห้า เมตรนะครับ สังเกตนะครับ น้ำเต็มนะครับ ผมก็เลยบอกว่าการเฮ็ดเกษตรเนี่ย ผมเองก็เพิ่งลาออกจากงานประจำมาเฮ็ดเกษตรนะครับ ผมเฮ็ดเกษตรได้ปีนี้ปีที่สอง ก่อนหน้านี้ผมก็เคยผ่านประสบการณ์นั้นมานะครับ ผมกล้าเว้าได้เต็มปากนะครับ เพราะประสบการณ์ว่ามีนี่ทฤษฎีเยอะนะครับ เบิ่งเขามานะครับ เป็นเขาเรียกว่าเกษตร เกษตรออนไลน์นะครับ ก็คือเบิ่งแต่ความสำเร็จของผู้อื่นนะครับ เบิ่งเขาเฮ็ดบ่เกิน สามสิบ นาทีหรือว่า ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็คิดว่ามันเฮ็ดง่ายนะครับ ผมก็เลยจะเอามาเตือนนะครับ ผู้ใดที่อยากเฮ็ดเกษตรเนี่ย จังคลองผมนี่นะครับ ผมขุดคลองไว้ปีแรกเนี่ยเป็นแบบเดียวกันกับเมื่อกี้นะครับ แต่นะครับ เนื่องจากผมเนี่ยคาดการณ์ไว้แล้วนะครับว่าพื้นที่ผมมันเป็นดินทรายนะครับ ถ้าผมขุดปุ๊บแล้วผมปล่อย แล้วก็เอาปลาเอาอย่างมาเลี้ยงนะครับ คาดว่ามันน่าจะน้ำแห้งนะครับ ดังนั้นผมก็เลยขุดไว้หนึ่งปีนะครับ แล้วก็เบิ่งนะครับว่า น้ำนะครับเป็นจังไดนะครับ ปรากฏว่านะครับ น้ำแห้งนะครับ ตอนแรกผมขุดลึกเพียง เมตรห้าสิบนะครับ เพราะว่ามันเป็นดินทรายผมเผื่อให้ดินมันสไลด์ลงไป ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณ เมตรนึงนะครับ คิดไว้นะครับ อันนี้ความคิดนะครับ แต่ปรากฏว่านะครับ มันก็พังลงไปจริง แต่มันไม่มีน้ำนะครับ มันเก็บน้ำไม่ได้เลย ดังนั้นนะครับ ปีถัดมานะครับ ผมก็ทำการขุดลงไปอีกนะครับ ความลึกเป็น สองเมตร นี่นะครับ สาเหตุที่น้ำไม่แห้งนะครับ นั่นก็คือ ต้องมีการเติมนะครับ ถ้าเขาเป็นดินทรายนะครับ แล้วเขาขุดคลองนะครับ ถ้าบ่เติมน้ำลงไปนะครับบ่มีทางเก็บน้ำได้นะครับ ดังนั้นผู้ใดที่เขาจะขุดคลองนะครับ โดยเฉพาะภาคอีสานและเป็นดินทรายนะครับจำเป็นอย่างมากนะครับ จะต้องมี การเติมน้ำลงไปนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเริ่มอุ้มน้ำแล้วก็เก็บน้ำได้นะครับ ก็เลยมาบอกนะครับว่าการเฮ็ดเกษตรเนี่ย ถ้าเขาจะเฮ็ดให้แบบเขาเรียกว่าเฮ็ดให้มันแบบครบวงจรนะครับ หรือว่าเฮ็ดให้มันออกมาดูดีเนี่ย มันใช้ทุนนะครับ มันใช้ต้นทุนสูงนะครับ ใส่เงินนะครับ แต่นะครับผมขุดคลองไว้หกคลอง ประมาณเพียง สามหมื่น นะครับ เพราะอย่างที่ครับ เพราะว่า ผมวางแผนไว้นะครับ ผมให้เขาขุดออกไปนะครับ รอบแรก ผมให้เขาขุดไปเนี่ย เป็นรูปคลองเฉยๆนะครับ โดยผมวางแผนว่าให้ขุดจากคลองนะครับ ให้เขาเอาดินออกไปนะครับ เอาไปเลยนะครับ ดินฟรีแลกกับคลองนะครับ พอเขาขุดให้เป็นรูปร่างแล้วนะครับ รอบสองนะครับ ผมถึงเอารถมาแต่งนะครับ ผมก็เลยได้คลอง ที่มันมีความลึกขนาด ตามที่ผมต้องการนะครับ โดยที่ผมใช้เงินเพียง สามหมื่น นะครับ แต่ถ้านะครับเขา อยู่ดีๆนะครับเขามาขุดคลองแบบ ขนาดนี้นะครับ เสียเงินเป็นแสนนะครับ ผมจะบอกให้เพราะว่า เขาคิดเป็นคิวนะครับก็ลองเบิ่งแหละกันนะครับบอผมเนี่ย ขนาดนะครับ ความยาว ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างเนี่ยสิบห้าถึงยี่สิบ เมตรนะครับ อ่าสิบห้า เมตรนะครับ ขออภัยนะครับ แล้วเอาไปคูณนะครับ ความลึกนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ความลึกผมใช้ความลึกสองเมตรนะครับ สาเหตุที่ผมต้องขุดลึกสองเมตร เพราะพื้นที่ผมมันเป็นดินทราย มันเก็บน้ำไม่ค่อยได้ แล้วก็ผมขุดเพื่อ ดินมันจะพังนะครับ ตอนนี้มันก็เริ่มพังไปหลายแล้วนะครับ สังเกตนะครับ ขอบ ขั้นดินผมนะครับ มัน เหลือหน่อยแล้วนะครับ ก้อนหน้านี่นี่มันประมาณสามเมตรนะครับ มันก็พังลงไปนะครับ คิดว่าตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณเมตรแปดสิบนะครับ ถึงเมตรห้าสิบนะครับ ความลึกของ อ่าคลองที่ผมขุดไว้นะครับ ผมก็เลยเอามาแนะนำนะครับ พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆที่มีใจรักในการทำเกษตรนะครับ แล้วก็อยากออกมาเฮ็ดเกษตรนะครับ ถ้าเขาวางแผนดีนะครับ เขาก็จะใส่ต้นทุนน้อย และที่สำคัญนะครับคลองที่ผมขุดไว้นะครับ ก่อนหน้านี้ ผมจะเลี้ยงปลานะครับในความคิดนะครับ แต่พอผมมาอยู่ได้ประมาณปีสองปีนะครับ ผมก็เลยเริ่มเข้าใจนะครับ ว่าถ้าเขาเฮ็ดเกษตร แล้วเขาคนหน่อยเขาบ่มีแรงงานนะครับ เขาจะไปเฮ็ดหลายบ่ได้นะครับ แต่เฮ็ดหลายเขาก็ต้องจ้างนะครับ เลี้ยงปลาก็ต้องมีค่าปลา ค่าอาหารปลา ค่าจับปลา มันหลายอย่างนะครับ ดังนั้นผมก็เลยค่อยๆปรับเปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งว่าเฮ็ดหยังเดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังอีกรอบนะครับ ตอนนี้ผมกะใส่พื้นที่นะครับของคันดินปลูกฝรั่งนะครับ เป็นฝรั่งใส่แดงอย่างน้อยนะครับ มันกะพอได้มีรายได้นะครับ ซึ่งผู้ใดที่มีความชอบนะครับกะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่มีความรักความชอบในการทำเกษตร แล้วก็อยากจะขุดคลองขุดบ่อนะครับ ก็เอามาให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับผม ขอบคุณครับ